เซเนซายาไงฟาตุยไงฟาตุยตุ้ยอ่ะ ฟาตุยตุ้ย โอ้ my god โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห มันเวอร์มากเลยอ่ะ โอ้โหเวอร์เกินแม่เวอร์เกินพี่พี่เวอร์เกินโอ้โหฟาตุยตุ้ยไม่กลัวเลย
私も
นมใหญ่มาก
奴とは旧知の仲だ。スネージナヤの女皇に仕えて
ยีนี้เล่นหูเล่นตาเก่งมากเยไม่ชีคนนี้สวย
少しは執念を手放せただろう。
โรบินสวยมาก นี่เลยเซเนซายา
氷の魔人か。
ไครโออาชอนเหรอ
あれ式の力で
ด้วยพลังอนานิกของเธอ
天理を直視しようなどと。
เธอจึงกล้าที่จะจ้องมองไปที่หลักธรรมแห่งสวรรค์
はあ。
天理は未だ目覚めぬ。
หลักการแห่งสวรรค์
はあ。
โอ้ยคนนี้สวยมากเลยอ่ะ
このチャンスは逃したくないと思うだろうな。
ฉันจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปเช่นกัน
レインドット、そういう考えは私が許さない。
คุณรู้ว่าฉันไม่สามารถยอมให้คุณคิดแบบนั้นได้
知ってるでしょ。
อย่างนี้เหมือนมีคนเป็นคนมีสองบุคลิกหรอ แต่ก็มีสองชื่อปะ
<laughs> あくまで仮説だよ、ナベリウス。
เพราะว่ามีตาสองสีไง
命令こそ受けていないけど、
เนื่องจากไม่มีคำสั่งมาโดยตรง
そろそろ介入しないと。
ฉันจึงบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าแทรกแซงแน่นอน
無論、ルールの範囲内で。
ในขอบเขตที่กฎอนุญาต
はあ。
วีจะเข้าไปแทรกแซงแล้วหรอ?